ฝั่งนี้เข้าอย่างละนิดเอง อันตรายเนี่ย อันนี้หลุดหายแล้วตัวหนึ่ง แต่แนะนำให้เปลี่ยนนะ เพราะว่าถ้าไปยิงอันนี้ก็เหมือนเดิมพี่เสี่ยง ใช่ เปลี่ยนแค่สาแหลกก็พอ
อันนี้มัน ยิงกับมันดีด ดีด ตัวเดิมหมดแล้ว
เอ๊ะ เพราะว่าถ้าใส่7 นิ้วมันจะยาวออกมาพอดีเลย นี่ สั้น หัวขาดหมด เลือกใช้ 6.5 แทน เพราะว่า 7 ยาวไป เอาใส่เลย
ใส่เลยกับว่าเข่าซะแล้ว ใส่เลย
อัดมือเฮียด้วยเด้อ